เห็นหลายคนถามกันเข้ามานะครับว่าใช้โปรแกรมอะไรนะครับในการ Backtest เดี๋ยวผมจะขอนำเสนอสำหรับ TraderCasa นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่สามารถ Backtest ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือมันฟรีเนาะเพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเราสามารถ Backtest โดยไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่สามารถ Backtest ได้และก็ฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าในโปรแกรมตัว Backtest เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีใช้นะครับในการใช้เบื้องต้นใช้งานสะดวกง่ายหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะสอนไปตั้งแต่วิธีการสมัครเลยละกันนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เทรดอยู่ด้วยกันรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับตัว TraderCasa นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ฟรีเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับถ้าเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้นะครับเพื่อนๆก็กด sign up ได้เลยนะครับ sign up คือการสมัครนะครับส่วน sign in เป็นการเข้าสู่ระบบเนาะถ้าหากเรายังไม่มีอีเมลนะครับหรือยังไม่ได้ทำการสมัครเราก็กดไปที่ sign up นะครับเพื่อนๆ พอกดเข้ามานะครับเขาก็จะให้เราใส่อีเมลเนาะแล้วก็กดติ๊กที่ช่องนี้นะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับกด sign up แต่ถ้าหากใครที่มีอีเมลผ่าน Google เนาะเราก็อาจจะสะดวกตรงที่ sign up with Google ก็ได้นะครับก็กดคลิกไปได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆเช่นนี้เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการสมัครเนาะหลังจากที่เราสมัครไปแล้วนะครับเราก็กด sign in ไปได้นะครับ หน้า sign in นะครับก็จะให้มี login อีเมลนะครับที่เราสมัครไปหรือกด sign with Google นะครับ sign in with Google ก็คืออีเมลของ Google เรานะครับซึ่งผมก็ได้ทำการสมัคร with Google ไว้นะครับก็กด อ่ะ login ไปนะครับ พอกดมานะครับหน้าแดชบอร์ดของทาง TraderCasa นะครับหน้า ยู ไอ เนี่ยก็จะเป็น clean clean ง่ายๆนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะเมนูด้านซ้ายมือก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มี Switch to Live เนาะก็คือสามารถเทรดหรือว่าสามารถบันทึก journal ในการเทรดของเราแบบเป็น real time ได้เลยนะครับแต่แผนพวกแบบนี้ต้องจ่ายเงินเนาะเพื่อนๆหรือว่าต้องอัปเกรดซื้อแบบแผนเนาะเพื่อนๆพอมาอยู่หน้า Backtest นะครับเขาก็จะให้เราสร้าง New Session นะครับเราจะสร้างเป็น Portfolio ของตัวเองนะครับเนาะเราก็กด New Session ไปนะครับชื่อนะครับเราก็ตั้งชื่อได้เลยเนาะ แล้วก็ starting balance นะครับก็คือพอร์ตนะครับที่เราจะคีย์ก็เหมือนเป็นพอร์ต demo เนาะเพื่อนๆคือเราจะเปิดพอร์ต demo ใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะใช้ การ start balance ที่เท่าไหร่นะครับ ก็กรอกตัวเลขไปได้เลย สมมุติว่าผมจะใช้ฝึกสอบกองทุนพอร์ต หมื่น นะครับเนาะผมก็คีย์เข้าไปที่ หมื่น นะครับเพื่อนๆ และก็ตัวนี้นะครับช่องนี้ก็จะให้เป็นตัวตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่เราจะ backtest นะครับ ก็จะมีคู่เงินนะครับ ก็จะมีแค่เท่านี้เนาะเพื่อนๆ ก็จะมีคู่เงินนะครับ แล้วก็มีทองคำแล้วก็มีคริปโตนะครับ มีคริปโตแล้วก็มีดัชนีนะครับ อยู่สี่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ มี ยู เอส สามสิบ NASDAQ หนึ่งร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นคู่ major ที่สำคัญนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างในการ backtest คู่ทองคำนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ เลือกเป็นทองคำนะครับ และเขาให้เราเลือกนะครับ ก็คือ start date เนาะ ก็เป็นวันเวลาที่เราจะเลือก back test นะครับ งั้นผมขอสุ่มเป็นปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ปีที่ผ่านมาสักประมาณกลางกลางปี โอเคสิบสี่สิงหาช่วงวันพุธนะครับ ก็มาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ description จะจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะ เราก็กด save ไปได้เลยนะครับ นี่คือการบันทึกสร้าง session นะครับ ก็จะมีชื่อนะครับคู่เทรดนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นสัญลักษณ์คู่เทรดนะครับ แล้วก็ balance เนาะเงิน balance account balance นะครับ ก็จะตามที่เราคีย์นะครับ วันนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นวันตามที่เรากรอกเข้าไป ถ้าหากเราจะกด back test เราก็กดไปได้ตรงนี้นะครับ หรือเราจะสร้างไปหลายๆ new session ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝึก back test หลายๆ ตัวเราก็สร้างขึ้นมาเป็นหลายๆ session ได้นะครับเนาะพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ นี่ก็จบไปเนาะสำหรับการสร้าง session นะครับ พอสร้าง session เสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็จะกด play ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ กดไปแล้วก็รอการประมวลผลนะครับของกราฟเนาะเพื่อนๆ หน้าตา ยู ไอ นะครับจะเหมือน Trading View ทุกอย่างนะครับ ถ้าหากใครถนัด ยู ไอ หรือใช้ Trading View เป็นประจำนะครับ การ Backtest ของ TraderCasa นี่ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์จริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวหลักๆเลยละกันนะครับ ก็เริ่มจากเราจะ Backtest นะครับ ก็ต้องให้ดูที่ Time Frame ก่อนนะครับ Time Frame ก็จะอยู่ที่ซ้ายมือบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีแท่งเทียนตั้งแต่ หนึ่ง นาทีนะครับ สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงก็มีครบเนาะเพื่อนๆก็จนมีถึงมันนะครับ ตามตำราเราแล้วกันนะครับ ถ้าอยากจะฝึกวิชา หรือว่าเราอยากจะ back test ใน time frame เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเลือกตามจริตตามการเทรดตามสไตล์การเทรดของตัวเองได้เลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาให้ชัดๆนะครับ ก็เอาสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทั่วไปก็คือสไตล์การเทรดของผม ส่วน Indicator นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถ add indicator ได้มากกว่า สอง ตัวหรือ สาม ตัวนะครับ เพื่อนๆก็เหมือน Trading View แบบจ่ายตังค์เลยนะครับ ในการเวอร์ชันจ่ายตังค์เนาะแต่ก็จะเป็น indicator ที่ติด default มาเนาะเพื่อนๆ ไม่ใช่ indicator ที่เป็น edit เนาะหรือเป็นการสร้างใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นของคนอื่นที่เขาสร้าง indicator มาก็ไม่มีนะครับ ส่วนสมมติว่าเราจะใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็กด กดคีย์ขึ้นมาได้เลยอ่ะ อาร์ เอส ไอ นะครับ บางคนอาจจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับ ก็เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ Moving Average Exponential เนาะ ก็กด อี เอ็ม เอ เราจะกดมากี่เส้นก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหม ผมก็ add มาเนี่ยสามเส้นแล้วนะครับ หรือจะ สี่ เส้น ห้า เส้นก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เข้าไปคีย์ค่า period เนาะ ไปแก้ไขค่า range ของเส้น อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ สมมติว่าอันนี้เส้น เก้า นะครับ เส้นที่สองเป็นเส้น ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ เส้น สาม ก็ไป อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็เราสามารถใช้งานได้จริงเนาะ หนึ่งร้อย นะครับ ก็อันนี้เป็น สองร้อย อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเพื่อนๆ อ่ะ เห็นไหมนี่ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับเพื่อนๆ อ่ะ มันก็จะมีการเด้ง ad โฆษณาขึ้นมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เราก็ต้องทำใจหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินนะครับ หรือว่าเราไม่ได้ใช้เวอร์ชั่นที่แบบเสียเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฟรีเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็กดโค้ชไปได้เลย อ่ะ กดปิดไป อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมใช้สี่เส้นเนาะ แล้วก็สามารถใช้ อี เอ็ม เอ ในการ back test ได้นะครับ เรา add เข้ามาได้ หรือว่าจะเปิดปิด indicator ตัวไหนนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้หมดนะครับ ค่า P ลง period นะครับ ก็สามารถใช้ได้จริงเนาะเพื่อนๆ อ่ะ ลองสมมุติว่าผมจะใช้ Super Trend นะกันเนาะ Super Trend อ่ะ Super Trend ก็มีนะครับ เห็นไหมอ่ะ ก็ได้ Super Trend มานะครับ หรือจะเป็นอ่า Bollinger Band นะครับ บี บี หลายคนก็ใช้กันเยอะเนาะ ก็พิมพ์ บี บี ก็ขึ้นมาก็เป็น Bollinger Band นะครับ เราก็สามารถ add indicator ต่างๆ เข้ามาได้เนาะเพื่อนๆ สำหรับ indicator นะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ back test indicator ตัวไหนนะครับ ที่ใช้จับใช้กันอยู่นะครับ ก็ add เข้ามา add แบบหนำจุใจได้เลยเนาะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวหลังจาก back test เนี่ย เดี๋ยวผมจะลบขอลบ indicator ออกก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับการ back test เนาะก็คือจากที่เราเลือกมาแล้วนะครับว่าเราจะเริ่มเลือกอในการเทรดในวันไหนเนาะซึ่งเราก็เลือกการ back test เข้ามาแล้วก็คือเป็นวันเป็นวันนะครับเพื่อนๆเป็นวันที่สิบสี่ สิงหานะครับตามที่ผมเลือกนะครับนี่ก็เป็นเวลา จะเป็นวันที่ สิบสี่ สิงหานะครับเนาะคือเป็นการย้อนแล้วนะครับ เราไม่สามารถกดย้อนจากจุดที่เราเลือกมาเนี่ยให้ย้อนกลับไปได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการย้อนกลับมาแล้วเนาะเราจะเป็นการ forward ไปข้างหน้านะครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับว่าจะเป็นการ forward ไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง เราจะกดใช้ในการเดินหน้าเนี่ยหนึ่งวินะครับเพื่อนๆหนึ่งวิ วิละกี่นาทีดีอ่ะสมมุติว่าผม backtest อยู่ที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ผมอยากจะให้สัก สี่ วิถึงจะปิด หนึ่ง แท่งอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือก สิบห้า วิต่อการ หนึ่ง forward test ได้นะครับอ่ะสมมติกด play ไปนะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ วินะครับเนาะ แท่งเทียนก็จะปิดอะไรประมาณนี้นะครับ หรืออยากจะให้เป็นวิละ หนึ่ง แท่งของ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็ลองกด forward ไปนะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นแท่งละ หนึ่ง วิ แท่งละ หนึ่ง วินะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวขอซอยย่อยเข้าไป time frame สามสิบ นาทีแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลอง back test ให้ดูกันสดๆนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเนาะเทคนิค อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีโซนก่อนละกันนะครับ ถ้าพลาดมานี้อาแย่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็โอเค ด้านล่างก็เราได้แนวรับแนวต้านแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูนะครับว่ามันจะทะลุลงไปหรือเปล่า หรือรับไว้ได้เนาะ เดี๋ยวจะขอกดดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า เหมือนจะรับไว้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนการทดสอบอในการ forward test เลยนะครับ เหมือนกับเราจะเทรดจริงๆ ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมจะทำการ buy สั้นๆนะครับ ในกรอบแนวนี้เนาะ ก็คิดว่าน่าจะรับอยู่นะครับ อันนี้ถ้าถ้าแพ้หรือผิดพลาดก็ต้องขออภัยเนาะเพื่อนๆ สมมติว่าผมตั้งตั้งอ่ะ buy ไปเลย forward buy ไปเลยนะครับ forward buy ไป แล้วก็ ที พี เอาไม่ถึง target ก็ได้เอาสัก high เดิมนะ ก็ขอสักประมาณ แปดร้อยห้าสิบ จุดนะครับเนาะ แปดร้อยห้าสิบ จุดก็ประมาณ แปดจุดห้า ดอลนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอส แอล นะครับ จะขอจะขอเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ให้ได้สักประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เอส แอล ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ อ่า เนาะเพื่อนๆ อ่ะ ไม่ต้องซีเรียสแล้วกันนะครับ อันนี้คือการตัวอย่างเนาะ เป็นการ back test ตัวอย่างนะครับ หรือจะเข้าไปคีย์เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ เราจะเข้าไปคีย์เลยก็ได้ พอเรากดวาง position แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ดูแล้วก็กด forward ไปได้เลยนะครับเนาะ โอเคไหม รอดูนะครับ อืม เหมือนจะไปจริงนะครับ เหมือนจะไปจริง ที พี ไหม โอเค ที พี ครับผม ก็ขึ้นไปจริงๆนะครับ ก็ถือว่า <laughs> สำเร็จเนาะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นตัวอย่างการ backtest จริงๆนะครับ ก็ทำให้เห็นเนาะ การ backtest ก็มันก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เราก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะต่อนะครับ ผมอยากจะต่ออ่าคิดว่า sell ได้หรือเปล่า เราก็กดดูได้นะครับเพื่อนๆ อาจจะเปลี่ยนเป็น อ่ะ ตอนนี้ time frame สามสิบ โอเค ดูนะครับว่าจะย่อลงมาหรือเปล่าเนาะ อ่ะ เหมือนจะย่อไหม เหมือนจะย่อไหมอ้าว โอ้โห ปิดซะแท่งใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวรออีกสักแท่งหนึ่ง confirm โอ้โห น่าจะเป็นช่วงข่าวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ สนุกเฉยเลย <laughs> โอเค เอาลงจริงๆด้วย โอ้โห ไม่ได้รอเลย ถ้าเป็นจังหวะแบบจริงๆนะครับ แบบเรานั่งดูผมคิดว่าน่าจะต้องได้นั่งอ้าปากนั่งดูอะไรอย่างนี้ต่อไปเนาะเพื่อนๆ <laughs> น่าจะเข้าไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูอ่ะสมมติว่าตอนนี้นะครับ ณ เวลานี้จุดเข้าเลย เอาเป็นจุดเข้าไปเลย แล้วก็ เอส แอล ตั้งไว้สมมุติละกันนะครับเนาะ เป็นการสมมุติเนาะ เอาตั้งไว้ที่ low ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอา อาร์ อาร์ สักประมาณสองนะครับ ดูนะว่าจะถึงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ อ่ะ อาร์ อาร์ อยู่ที่สองนะครับ และเราก็เข้าเหมือน time frame หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ หนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่าจะลงมาอีกหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป หรือจะขึ้นไปเลย อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นดูกันละกันนะครับ อ่ะ ขอเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วกันจะได้ลุ้นสนุกสนุก อืม เหมือนจะรอดูเชียร์มวยนะ <laughs> เหมือนจะ เหมือนจะไม่รอดนะครับไม้นี้ ดูไหม รอดไหมเพื่อนๆ <laughs> เออ มีการ sideway นะครับ ติด ติดต้าน ติดต้านซ้ายมือบนนะครับ จะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ รอดูกัน จะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า เอา มันจะจบไหมเออ ขึ้นไป จบแบบนี้น่าจะจบได้นะครับ ดูนะครับว่าจะ ที พี หรือเปล่า โอเค สรุปก็คือ ที พี นะครับ เพื่อนๆ ก็ได้ไป โอ้โห สาม สามพันกว่าจุดเลยนะครับ ก็ สามสิบ กว่าดอลลาร์เนาะเพื่อนๆ ส่วนวิธีการใช้เงินนะครับเพื่อนๆ ทดลองเงินในพอร์ตเนี่ย แบบว่าเราจะซื้อขายจริงๆนะครับ สมมติว่าเราจะซื้อขาย สมมติว่าจุดเข้าผมอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็ผมจะ ที พี สักประมาณ อ่า สอง สองพัน จุดแล้วกันนะครับ ยี่สิบ ดอลเนาะ แล้วก็ เอส แอล อยู่ที่ประมาณ อ่า สิบ ดอลนะครับ ก็คือจะเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เนาะเพื่อนๆ จะเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก่อนเราจะกด Open Position นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงที่เป็น position order เนี่ย พอเรากดมานะครับ กดมาตรงนี้เสร็จแล้วก็กด Open Position นะครับ มันก็ตามราคานี้เลย เราก็สามารถคีย์ก็ได้นะเพื่อนๆ ก็ทำ เอส แอล อะไรอย่างนี้นะครับ Price ราคาเข้านะครับ Stop Loss อยู่ที่เท่านี้นะครับ ที พี อยู่ที่เท่านี้นะครับ ก็คีย์ไปเนาะแล้วก็เขาถามบอกว่าเป็น balance หรือว่าจะเป็น current balance นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ก็ใช้ความเสี่ยงอยู่ที่เท่านี้นะครับ ก็กดไปได้เลยอ่ะกดนี่คือวางออเดอร์แล้วจริงๆนะครับเนาะนี่คือทำการเปิด position แล้วจริงๆนะครับ เดี๋ยว back test กันหน่อยแล้วกันนะครับ แบบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูเนาะเพื่อนๆ เอาแบบลุ้นสนุกสนุกหน่อยแล้วกัน โอ้โห โดน เอส แอล นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมโดน เอส แอล นะครับ โดน เอส แอล แล้วก็ ตอนนี้นะครับ balance ก็คือลบไป ร้อย นะครับเพื่อนๆ แล้วก็พอร์ต balance เราก็จะเหลืออยู่ เก้าพันเก้าร้อย เห็นไหมครับ ก็ผมลอง backtest ไปสอง position เมื่อกี้เนี่ย โดยที่ไม่ได้เปิดออเดอร์นะครับ ก็บวกไปสองออเดอร์ใช่ไหม พอออเดอร์ที่จะเปิดเอาจริง เห็นไหมเพื่อนๆ ก็โดนนะครับ วิธีการก็อะไรก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นสิ่งที่ควรจะรู้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็คิดว่าผมน่าจะบอกครบแล้วนะครับ วิธีการ เทรดการเข้าออเดอร์นะครับ หรือเราจะ backtest ในช่วงเวลาไหนปีไหน เราก็สร้าง session ของเราไว้ได้นะครับเนาะเพื่อนๆ มันก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ